กางข้อมูลตอกหน้าสสไอซ์แก้ตัวให้พม่าโยงมั่วโค้ชเชแฉเบื้องลึกต่างด้าวร่วมชุมนุม3นิ้วจุ้นกฎหมายความมั่นคงค่ะสสไอซ์ค่ะได้ยกตัวอย่างประเด็นที่บอกว่าพรรคประชาชนสนับสนุนแรงงานพม่ามากกว่าคนไทยซึ่งมันไม่เป็นความจริงค่ะคือด้วยสามัญสำนึกนะเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันคงไม่มีใครทำอะไรแบบนั้นนะแต่ว่าเขาเลือกที่จะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะเขารู้สึกว่าถ้าพูดไปเนี่ยมันมีคนที่มีอารมณ์ร่วมสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วแล้วก็คือการพูดแบบว่าแบบพูดให้มันคลุมเครือนะคะตัดบางช่วงบางตอนไปแล้วก็ไปบิดเบือนค่ะ ย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะมีการใช้แรงงานพม่านะมาเป็นเครื่องมือเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยถือโอกาสวันแรงงานสากลค่ะก็คือวันที่1พฤษภาคมปี 2566 นะออกมาจัดม็อบแรงงานโดยมีชูแคมเปญนะบอกว่าปฏิรูปกษัตริย์นะสร้างรัฐสวัสดิการและการเดินขบวนสาปส่งรัฐปีศาจสร้างชาติด้วยรัฐใหม่ค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าในโซเชียลนะหลังจากที่นางสาวทิศนาชุนหวันสสกทมพรรคประชาชนค่ะได้อภิปรายในสภาในมุมที่เห็นอกเห็นใจชาวเมียนมาที่หนีสงครามหนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศนะควรมีการรับรองอย่างเป็นระบบเช่นการศึกษาให้เด็กข้ามชาตินะตลอดจนการอนุญาตให้ใบอนุญาตชั่วคราวบุคลากรทางการแพทย์ของเมียนมานะเข้ามารักษาเมียนมาในไทยจนทำให้หลายคนมองว่ามากไปหรือไม่นะกับการเรียกร้องดังกล่าวซึ่งอาจเป็นกลายเป็นภาระของประเทศมากเกินไปค่ะซึ่งเหมือนเป็นการจุดกระแสให้มีการพูดถึงแรงงานพม่าค่ะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะหลายคนก็มองว่าการออกมาห้าวเนี่ยอภิปรายเรียกร้องสิทธิให้กับแรงงานพม่านะทำให้คะแนนนิยมพรรคเนี่ยดิ่งลงนะแล้วก็ยังทำให้แฟนคลับของพรรคส้มเนี่ยหลายคนก็เลิกเชียร์แล้วด้วยนะล่าสุดค่ะทางด้านของสสไอซ์รัชนกค่ะได้มีการพูดคุยประเด็นของแรงงานพม่าแล้วก็เรื่องของการขอสัญชาติให้ชาวพม่าในรายการรายการหนึ่งที่มีคุณจรวินยูวงศ์สุรวัฒน์เป็นพิธีกรนะโดยสสไอซ์เนี่ยได้กล่าวบอกว่าจะไปให้สัญชาติพม่าคือไม่มีค่ะไม่มีการให้สัญชาติพม่านะคุณจรวินยูค่ะก็ถามว่าคืออันนี้เนี่ยคิดว่ามันเป็นประเด็นในเชิงการเมืองล้วนๆเลยนะหรือว่าคืออยากจะให้เห็นแบบความแบบเหมือนขยี้ให้มันเป็นประเด็นนะแบบระหว่างคนในสังคมกันเลยดีกว่านะเพราะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเอาแค่เพื่อให้เป็นประเด็นทางการเมืองเนี่ยเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ยทำให้เขาเสียหายนั่นเองนะผมรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้คือแบบที่สุดนะแบบว่ากระจอกนะแล้วคือมันสร้างความเสียหายไปถึงส่วนอื่นในสังคมได้ด้วยไงนะมันทำให้คนเนี่ยแบบเข้าใจผิดแล้วก็แบบว่าไปชี้ไปมองว่าไอ้คนพวกนี้ไม่ดีหรือเปล่าหรือคนพวกนี้ไม่โอเคนะซึ่งสสไอซ์เนี่ยก็ได้บอกว่ามันสร้างให้เกิดการเลือกปฏิบัตินะซึ่งการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็เลือกประเด็นที่มันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆแล้วเขาจะมาโจมตีเรื่องอะไรนะก็โจมตีแต่เขาเลือกประเด็นที่มันทำให้กระทบจิตใจของหลายๆคนด้วยนะยกตัวอย่างเช่น ยกประเด็นขึ้นมาว่าเฮ้ยพรรคประชาชนเนี่ยสนับสนุนแรงงานพม่ามากกว่าคนไทยซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะคือด้วยสามัญสำนึกเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันคงไม่มีใครทำอะไรแบบนั้นนะถูกไหมแต่ว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะเขารู้สึกว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันมีคนที่มีอารมณ์ร่วมกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะแล้วก็คือพูดแบบคลุมเครือ การตัดบางช่วงบางตอนออกไปแล้วก็ไปบิดเบือนอะไรแบบนี้นะมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนเข้าใจผิดแล้วก็บอกตรงๆนะว่ากระบวนการนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากการบิดเบือนแต่พอมันมีการส่งต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามีการ generate content ไปเรื่อยๆเนี่ยคนที่เรียกว่าเป็น voter ของเราเนี่ยแล้วก็คือคนที่เคยแบบเป็นคนกลางๆนะหรือว่าเป็นอนุรักษ์นิยมมาก่อนเนี่ยแต่ว่าเปลี่ยนใจมาสนับสนุนเราเนี่ยเขาก็รู้สึกหวั่นไหวเหมือนกันว่าเฮ้ยสรุปเนี่ยข่าวนี้มันจริงหรือเปล่านะหรือว่าคุณเนี่ยมีแนวทางหรือว่ามีแนวคิดแบบนี้จริงๆหรือเปล่าเราก็ต้องมานั่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมานั่งอธิบายแล้วก็ทำงานทางด้านความคิดกันนะคะซึ่งใน Twitter ค่ะก็มีการเขียนถึงประเด็นนี้นะบอกว่าคนที่เชื่อว่าพรรคประชาชนจะเรียกร้องให้พม่าได้สัญชาติแล้วเอามาเป็น voter พรรคเนี่ยแสดงว่ามึงไม่รู้จักโค้ชเชนะถึงได้คิดว่าการขอสัญชาติเนี่ยทำกันได้ง่ายๆนะแฮชแท็กพรรคประชาชนพม่าแฮชแท็กประชุมสภาค่ะซึ่งแรงงานพม่าค่ะจากสถิติในไตรมาสที่1นะปีที่แล้วเนี่ยนะคะกระทรวงแรงงานเนี่ยได้ระบุตัวเลขแรงงานต่างชาติในไทยนะที่มีจำนวนถึง 2,743,673 คนนะซึ่งก็แบ่งเป็นชาวเมียนมาเนี่ย 1.86 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะซึ่งแบบว่าเขาเรียกว่าเกินครึ่งเลยนะคะในการชุมนุมของ3นิ้วเนี่ยก็มีการ เคยมีชาวพม่าเนี่ยเข้าร่วมชุมนุมด้วยนะคะซึ่งชาวเมียนมาที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยซึ่งในไทยเนี่ยรู้แล้วว่าการทำรัฐประหารในบ้านเกิดเนี่ยต่างกันพาคนออกมาชุมนุมนะคะหน้าสถานทูตเมียนมาแล้วก็มีการต่อต้านการทำรัฐประหารโดยชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนัดกันนะมีการรวมตัวกันต่อต้านการกระทำของกองทัพนั่นเองค่ะพวกเขาก็มีการสวมเสื้อสีแดงถือรูปของนางองซานซูจีค่ะแล้วก็มีการชู3นิ้วเหมือนกับชุมนุมในไทยเลยนะซึ่งช่วงเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยกับที่แกนนำพรรคก้าวไกลเนี่ยพูดเรื่องนี้แล้วก็มีการใช้แรงงานพม่ามาเป็นเครื่องมือเคลื่อนไหวทางการเมืองนะโดยถือโอกาสวันแรงงานสากลเมื่อวันที่1พฤษภาคม2566นะออกมาจัดม็อบแรงงานโดยมีการชูแคมเปญว่าปฏิรูปกษัตริย์สร้างรัฐสวัสดิการและการเดินขบวนสาปส่งรัฐปีศาจสร้างชาติด้วยรัฐใหม่นั่นเองค่ะซึ่งถ้าได้ฟังนะหรือได้ดูรูปเนี่ยมันก็เหมือนขัดหูขัดตาไปหน่อยนะว่าแรงงานพม่าเนี่ยเกี่ยวอะไรกับประเด็นเรื่องของมาตรา112 116 117นะเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กับรัฐสวัสดิการนะทั้งนี้เนี่ยม112 116 117เนี่ยนะเป็นกฎหมายอาญาในหมวดความมั่นคงทั้งหมดนะก็คือ112เนี่ยก็กฎหมายหมิ่นสถาบันนะ116ก็กฎหมายห้ามยุยงปลุกปั่น117กฎหมายห้ามหยุดงานปิดงานหรือเปลี่ยนแปลงกฎหมายบังคับรัฐบาลหรือข่มขู่ประชาชนนั่นเองค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะก็จะเห็นได้ชัดว่าป้ายที่ม็อบแรงงานพม่าถือเนี่ยนะก็เป็นคนไทยเครือข่ายพรรคส้มที่ยืมมือแรงงานพม่าเนี่ยไปเป็นเครื่องมือสมคบคิดกันหรือเปล่านะเมื่อสืบย้อนไปเนี่ยก็จะยิ่งเห็นร่องรอยชัดเจนเกี่ยวกับร่องรอยความสัมพันธ์ของพรรคก้าวไกลในอดีตนะกับการเอื้อพม่าโดยเฉพาะฝ่าย NLD นะโดยนายพิธาเนี่ยเคยพูดชัดว่าทำงานกับอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยอย่างนายรัฟบอยนะแล้วก็ได้พยายามนำเสนอมาตลอดว่าถ้าเป็นนายกเนี่ยนโยบายต่างประเทศของเขาก็คือเลิกเป็นไผ่ลู่ลมแล้วก็เปลี่ยนเป็นยืนหลังตรงนะซึ่งคำว่ายืนหลังตรงของนายพิธาแท้จริงแล้วก็คือการเดินตามก้นฝรั่งอย่างสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะพิสูจน์ได้จากความพยายามในการผลักดันให้ไทยเข้าแทรกแซงการเมืองภายในประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าให้ได้นั่นเองนะคะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ